พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
หัวใจสำคัญของราเมงคงหนีไม่พ้นน้ำซุปนะครับที่มีความหอมกลมกล่อมบวกกับความหอมจากน้ำมัน แล้วก็ความเหนียวนุ่มหนึบจากเส้น เมื่อทานด้วยกันแล้วเกิดเป็นความเรียบง่ายแต่ลงตัวโอเคครับ เราจะมาทำส่วนประกอบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือไข่นั่นเองครับ ใช้เป็นไข่ต้มแบบยางมะตูมนะครับ ตรงนี้เนี่ยระยะเวลาในการต้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทของไข่แล้วก็ขนาดด้วยนะครับ แต่โดยคร่าวๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 4-6 นาทีนะครับ วันนี้ผมต้มเอาไว้แช่เย็นแล้วก็ปอกเปลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะผสมนะครับซอสก็จะมีโชยุนะครับคิกโคแมนตามด้วยสาเกนะครับอีก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะครับลงไปตัดความเค็ม ก็จะคนให้ละลายนะครับ สูตรนี้นะครับเราทำ2เสิร์ฟแบบง่ายๆ ใช้ไข่ฟองเดียวนะครับ ตักไข่ลงไปแช่นะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 นาทีมาพลิกดูสักรอบหนึ่งนะครับทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา 2-3 รอบก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะไปทำในส่วนประกอบถัดไปนั่นก็คือน้ำมันหอมระเหยครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะปิดไฟเลยนะครับ ตัวขิงของเรานะครับสุกแล้วตัวต้นหอมเริ่มมีสีดำๆแล้วนะครับ เราพอเลยเราก็จะรีบกรองเอาแต่ตัวน้ำมันออกมาใช้นะครับเนี่ยครับกลิ่นหอมมากๆครับ กลับมาดูที่ไข่ของเราอีกครั้งนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ตักออกได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของซอสทาเระนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นโชยุนะครับ2ช้อนโต๊ะสาเก1ช้อนชา ตามด้วยมิรินนะครับ1ช้อนชา ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็พักเอาไว้ น้ำซุปราเมงที่ดีนะครับมักจะต้องมีดาชิเป็นส่วนประกอบครับและในการทำดาชิเนี่ยครับจะต้องประกอบไปด้วยสาหร่ายคอมบุปลาแห้งคัตสึโอบุชิและอีกหลาย ๆ อย่างครับเราเลยมีตัวช่วยเป็นตัวนี้ครับชิโรดาชิของคิกโคแมนขวดนี้ครับก็คือหัวซุปดาชิแบบเข้มข้นนั่นเองครับใส่ไปเพียงแค่นิดเดียวนะครับก็ช่วยทำให้น้ำซุปของเรานั้นมีกลิ่นหอมเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมขึ้นมาทันทีครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมใช้น้ำสะอาดนะครับ700มิลลิลิตรแต่ว่าในการเสิร์ฟนะครับผมจะกะอยู่ที่ประมาณ300มิลลิลิตรต่อเสิร์ฟนะครับอีก100มิลลิลิตรเนี่ยจะเอาไว้เป็นเผื่อสำรองเอาไว้เฉยๆนะครับพอเปิดฝาออกมานะครับเทมาปุ๊บเนี่ยจะได้กลิ่นหอมๆของปลาแห้งทันทีเลยนะครับสีจะเป็นแบบสีเหลืองอำพันสวยงามนะครับเอาไปทำเป็นชาบูน้ำซุปสุกี้นะครับสารพัดเลยนะครับสามารถเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบได้เลยการทานราเมงให้อร่อยนะครับนอกจากรสชาติแล้วอุณหภูมิก็เป็นสิ่งสำคัญครับการที่เรานำชามไปอุ่นร้อนก่อนจะช่วยทำให้ราเมงของเราคงความร้อนได้นานมากยิ่งขึ้นวิธีการอุ่นชามราเมงง่ายๆนะครับก็คือตักน้ำร้อนนะครับที่เอาไว้ลวกเส้นเนี่ยครับราดใส่ในชามนะครับแล้วก็เทออกประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับอันนี้เป็นเส้นแบบสดนะครับเราจะลวกประมาณ1นาที ในชามที่เราอุ่นร้อนนะครับเราก็จะใส่ซอสทาเระที่เราทำนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยตามด้วย aroma oil นะครับประมาณ1ช้อนชาจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาต้นหอมนะครับใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับตอนนี้เราก็จะตักตัวน้ำซุปดาชิใส่ลงไปนะครับประมาณ300มิลลิลิตรต่อ1ชามคีบราเมงใส่ลงไปจุ่มให้ทั่วนะครับจัดระเบียบเส้นแบบง่ายๆนะครับยกขึ้นมาพับไปด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะครับตกแต่งด้วยท็อปปิ้งต่างๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็มีเป็นหมูชาชูนะครับ สำหรับเมนูประเภทราเมงแบบนี้นะครับเราสามารถเพิ่มความสนุกเพิ่มความหลากหลายได้ด้วยการเปลี่ยนท็อปปิ้งครับจะได้เป็นการเปลี่ยน texture เปลี่ยนกลิ่นแล้วก็รสชาติครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ